ใครฮะ ใครเรียก เรียกใคร เรียกใคร
ใครถืออ่ะ
ไม่เอา iPad นะกูเห็น ไม่เอา iPad นะเว้ย ที่ขวาเนี่ย
ไหนอ่ะ อย่าเลยไม่เอา ไม่ไหวอ่ะ
อะไรอ่ะ
ท่าทิฟฟานี่
ทิฟฟานี่ก็มา คนเดี๋ยวคนแล้วเขาจะพรีวิว นี่วันที่เท่าไหร่วะ ยังวันที่หกค่ะ คน เอ็ม แอ ซี พี ข้างบนคืออะไรไม่รู้
ข้างล่างแม็กมุก
Cartoon Tower คืออะไร
ไม่คนดูอ่ะ